เรื่องเริ่มต้นที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ที่น้ำ นักศึกษาชีววิทยาสาว ผู้หลงใหลในจุลินทรีย์กำลังเรียนรู้วิชาเกี่ยวกับจุลินทรีย์ต่างๆ วันหนึ่ง น้ำได้เจอกับบิ๊ก หนุ่มขี้เล่นที่ดูเหมือนจะไม่สนใจเรื่องเรียนเลย แต่ดันมาสนใจเรื่องรักและความสัมพันธ์ น้ำกับบิ๊กเจอกันครั้งแรกด้วยความขัดแย้ง เพราะบิ๊กมักจะแซวและหยอกล้อ แต่ในใจลึกๆ ก็เริ่มมีความรู้สึกบางอย่าง น้ำต้องทำโปรเจกต์ทดลองเกี่ยวกับจุลินทรีย์ที่มีผลต่อความรัก ระหว่างการทดลอง น้ำและบิ๊กถูกจับคู่ทำงานร่วมกัน พวกเขาต้องเรียนรู้วิธีการทำงานเป็นทีม และระหว่างนี้ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักทั้งการช่วยกันทำงาน และการแกล้งกันเล็กๆ น้อยๆ บิ๊กเริ่มจริงจังกับน้ำมากขึ้น และเริ่มแสดงความรู้สึกอย่างชัดเจน น้ำเองก็ตกใจที่รู้สึกใจเต้นแรงเวลาอยู่กับบิ๊ก มีฉากที่ทั้งสองไปท่องเที่ยวและดูดาวด้วยกัน บรรยากาศโรแมนติก และเริ่มเปิดใจพูดคุยกันมากขึ้น แต่ความรักไม่ได้ราบรื่น มีเพื่อนคนหนึ่งของน้ำที่แอบชอบบิ๊กและคอยพยายามแย่งเขาไป บิ๊กเองก็มีปัญหาเรื่องครอบครัวที่ทำให้เขาหมดกำลังใจ น้ำกับบิ๊กต้องเรียนรู้ที่จะยืนหยัดและสื่อสารกันอย่างจริงใจ น้ำใช้ความรู้เรื่องจุลินทรีย์มาช่วยแก้ปัญหาและพัฒนาความสัมพันธ์ ทั้งสองร่วมมือกันสู้ผ่านความเข้าใจผิดและปัญหาที่เข้ามา ในฉากสุดท้าย ทั้งสองยืนจับมือกัน ท่ามกลางแสงแดดยามเช้า หนังสื่อสารว่า ความรักแม้จะซับซ้อนเหมือนจุลินทรีย์ แต่ถ้าเข้าใจกันก็จะเติบโตอย่างงดงาม น้ำและบิ๊กประสบความสำเร็จในโปรเจกต์จุลินทรีย์และความรัก พวกเขาไม่เพียงแค่รักกัน แต่ยังเป็นคู่หูในงานและชีวิต หนังจบลงด้วยรอยยิ้มและคำพูดว่า รักมันใหญ่มาก ที่เต็มไปด้วยความหวังและกำลังใจ